ปฏิบัติการจับเสือเวียครวนี้เสือเวียมันไม่รอดแน่เข้าไปจับมันอย่าให้มันรู้ตัวครับท่านเข้าไปจับมันอย่าให้มันรู้ตัวรู้ตัวรู้ตัวอืมมันน่าจะรู้ตัวแล้วล่ะ ห้าปีที่ผ่านมาข้าตามจับเองมาโดยตลอดไอต้ตือเวียวันนี้เอ็งน,นี้ไม่รอดนะอยอมมาจับก็โดยดีไม่เจอกันนานเลยนะท่านสารวัตรนั่นใครอ่ะ ทำเป็นจำเพื่อนเก่าคนนี้ไม่ได้ข้าเสือเวียโจรที่ท่านตามล่ามาตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมายังไงล่ะทำมาเป็นลืมท้าไม่ได้ลืมเว้ยแต่ว่าห,หน้าตาแบบเนี้ยมันคือเสือเวียเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนีหว่าคิดจะมาหลอกสารวัตรได้หรือวะคิดว่าสารวัตรโง่ข้าไม่ได้หลอกข้าเสือเวียตัวจริงเสียงจริงว่าแต่ท่านสารวัตรเถอแก่ลงไปเยอะเลยนะใส่ย,ยอเย้อยถากถางแบบนี้ ไอเสือเวียชัดๆแต่ทำไมห,หน้าไม่เปลี่ยนเลยวะผมว่าเราต้องเรียกกำลังเสริมดีกว่าครับท่านปล่อยให้เป็นหน้าที่ดิฉันเองดินเอตรงกันร้อยเปอร์เซ็นตเสือเวียตัวจริงเลยค่ะท่านสารวัตรฮะไ่ทำบอทอกที่ไหนมาแล้วข้าไม่ได้ทำอะไรเลย ออกมาเลยทำไมหน้าเด็กให้ยหให้ให้ใจใจเย็นก่อนไอ้เสียใจเย็นก่อนตกใจอะไรกันข้าก็แค่กินนี่บูมดีแน็ยระวังระวังฮึ่ไม่ต้องกลัวกินได้ อยากกินมังนะ่งอ่ะซื้อที่ไหนหรอซื้อได้ที่ตัวแทน The Icon Group ทั่วประเทศ Boom d n e x สินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท The Icon Group